สวัสดีค่ะวันนี้ครัวบ้านย่าทัยจะมาทำข้าวผัดขี้เมานะคะเพื่อนๆ วันนี้เราทำง่ายๆทานง่ายๆทำจานเดียวจานด่วนอีกแล้วค่ะทำง่ายๆค่ะทำทานที่บ้าน อยากทานอะไรเราก็ทำไปเลยค่ะง่ายๆเลยทำเองทานเองที่บ้านเลยค่ะ ใส่น้ำมันใส่หมูลงไปค่ะวันนี้ก็มีกุ้งด้วยค่ะ ผัดใส่พริกใส่กระเทียมให้หอมๆเลยค่ะวันนี้จะเป็นผัดขี้เมาทำแบบง่ายๆทำที่ วัตถุดิบของเราในบ้านมีอยู่นะคะวันนี้ก็จะ นำมาผัดกะเพราคลุกนั่นนะคะก็เหมือนกันผัดขี้เมาที่เขาเรียกให้มันชวนกินนิดนึงค่ะ พอผัดทุกอย่างสุกแล้วเราก็จะนำข้าวสวยที่เราหุงไว้แล้วเย็นแล้วนะคะต้องใช้ข้าวเย็นนะคะผัด ถึงจะไม่ค่อยติดกระทะขนาดนั้นก็ยังติดเลยค่ะนะคะเมนูนี้ สมัยที่ย่าทัยขายอาหารนะคะถ้าลูกค้าคนไหนมาสั่ง เมนูผัดขี้เมา ข้าวคลุกเนี่ย ย่าทัยก็คิดหนักละ มันเป็นเมนูที่ค่อนข้างผัด ยากหน่อยเพราะว่ามันติดกระทะนั่นเอง อยากขายก็อยากขายนะคะแต่ว่า มันเป็นเมนูที่ ทำได้ช้าเพราะเราต้องใช้เวลาเราต้อง เร่งกับเวลาเวลาลูกค้ามารอเยอะๆมีลูกค้ามาสั่งแบบนี้สัก2กระทะนี่ คิดหนักแล้วค่ะ ผัดได้แค่ครั้งละจานเองนะคะเมนูนี้ถ้าเกิดว่าเราผัดแฉะๆจะไม่น่าทานค่ะเราต้องผัดแห้งๆค่ะเมนูข้าวผัดกะเพราคลุกเนี่ยต้องผัดแห้งๆถ้าผัดแฉะจะไม่น่าทานจะทานแล้วจะเลี่ยนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ผักใส่เครื่องปรุงปกติของเรานี่แหละค่ะวันนี้ก็มีถั่วลันเตา ซอยลงไปด้วยนะคะใช้แทนถั่วฝักยาว ใส่ใบกะเพราใส่ถั่วลันเตาผักที่เรามีใครมีผักอะไรก็ใส่ได้ค่ะเป็นผัดขี้เมา อยากจะเผ็ดก็ใส่พริกเยอะหน่อย มีเค็มๆเผ็ดๆไม่มีหวานนะคะเพื่อนๆ เป็นเมนูที่ ผัดกะเพราทานแล้วแบบ เข้าคลุกกันดี รสชาติเข้มข้นดีค่ะเมนูนี้แต่ว่าจะติดกระทะเนี่ยขนาดว่าใช้ข้าวเย็นแล้วผัดก็ยังติดกระทะเลยนะคะเพื่อนๆต้อง พิถีพิถันมากเลยค่ะ ติดกระทะหน่อยเนี่ย เป็นเมนูที่ แม่ค้าไม่อยากทำแต่ว่าก็ต้องทำนะคะเมื่อลูกค้าสั่งเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะตักใส่จานนะคะวันนี้เราจะทานพร้อมกับไข่ต้มนะคะจะทานกับไข่เจียวไข่ดาวไข่ต้มก็ได้ค่ะวันนี้ย่าทัยมีไข่ต้มก็นำไข่ต้มมาทาน ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจรัวๆให้ด้วยนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะข้าวผัดกะเพราขี้เมาของเรานะคะ